รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ กราบงามๆทักทายทุกคนกันแล้วกันนะครับ เช้าๆแบบนี้ทำอะไรกันอยู่นะ หันหน้ามาทางนี้มาทางหน้าจอทีวีของเรานะครับ นี่คือช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 ทุกคนครับ คุณกำลังอยู่กับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว นัดกันทุกเช้าวันอาทิตย์ 6 โมงเช้านะครับ เริ่มต้นกันในช่วงแรกนะครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ มีข่าวสารในภาคของการเกษตร ทั้งของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร รวมถึงของภาครัฐมาฝากกันด้วย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดมุกดาหาร ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอ่างเก็บน้ำห้วยมุกเป็นแหล่งน้ำสำคัญของพื้นที่ ช่วยให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดปี ทางด้านเกษตร และอุปโภคบริโภค โครงการนี้มุ่งเสริมความมั่นคงด้านน้ำ และยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชน ลุ่มน้ำห้วยมุก
ครับผมนายต่อศักดิ์ภูผาครับหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานมุกดาหารสำหรับพื้นที่แห่งนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยมุกนะครับซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 แล้วก็มีการก่อสร้างระบบคลองส่งน้ำเพิ่มเติมจนแล้วเสร็จประมาณปีพ.ศ. 2526 ซึ่งเดิมตรงนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยเขาใช้การทำนาแบบอาศัยน้ำฝนแค่อย่างเดียว พื้นที่การเกษตรค่อนข้างที่จะมีน้อยแล้วก็แห้งแล้งไม่มีการขยายผลในเรื่องการเกษตรมากนัก หลังจากที่ทางกรมชลประทานได้มองเล็งเห็นว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ต้นน้ำของลำห้วยมุกก็เลยได้มีการพิจารณาก่อสร้างเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง เพื่อสำหรับในการกระจายน้ำให้กับพื้นที่ชุมชนในเขตของอำเภอคำชะอี นอกจากมีการส่งน้ำเพื่อการเกษตร 1,600 กว่าไร่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังส่งน้ำช่วยเหลือในเรื่องของการประปา สามารถไปช่วยจุนเจือเกษตรกรนะครับในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งได้
ที่สุดเลยครับในการทำการเกษตรครับ คือที่นี่มันแห้งแล้งนะ ครับ ผมนายทองพูนใจคงครับ ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยมุกครับ ตั้งแต่ได้คลองชลประทานมาแล้วนี่สามารถที่ช่วยให้เกษตรกรเรามีน้ำใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรและประมงด้วยครับ คือการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาในกระสังตั้งแต่ได้คลองส่งน้ำได้ชลประทานมาตั้งนี้แล้วเกษตรกรยินดีมากแต่ก่อนนี้ไม่มีน้ำทำนาฤดูแล้งส่วนมากจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่ได้คลองส่งน้ำมาแล้วเขาสามารถที่ทำนาและปีนี้ก็ได้ทำ2 ครั้งด้วยเพราะน้ำชลประทานนี่แหละส่งให้ครับตามคลองประชาชนเขาชื่นชมมากครับ
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็นประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกช.เข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
อรรถกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร สั่งข้าราชการถอดสูท ลงพื้นที่ทำงานไม่มีวันหยุดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอัครพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วย มอบนโยบายขับเคลื่อนงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ ห้องประชุมทานทิพย์ 01 กรมชลประทานสามเสน พร้อมย้ำสานต่อนโยบายเดิม 9 นโยบาย และเพิ่มเติมมาตรการเพื่อลดต้นทุน เพิ่มรายได้ เสริมแกร่งเกษตรกรไทยให้สามารถแข่งขันได้ ภายใต้วิสัยทัศน์อีกในไทยแลนด์ มุ่งให้ไทยเป็นศูนย์กลางเกษตรของโลก โดย 9 นโยบายเดิมที่เดินหน้าสานต่อคือ 1 เน้นการสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ 2 เร่งรัดการจัดที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร 3 บริหารจัดการน้ำ ทั้งน้ำท่วม น้ำแล้ง และการเติมน้ำในเขื่อน 4 ยกระดับสินค้าเกษตร และบริการมูลค่าสูง 5 ยกระดับศักยภาพของเกษตรกร สถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง 6 จัดการทรัพยากรทางการเกษตร 7 รับมือกับภัยธรรมชาติ 8 สานต่อการทำสงครามสินค้าเกษตรเถื่อนอย่างต่อเนื่อง และ 9 อำนวยความสะดวกด้านการเกษตร เน้นให้ความสำคัญสูงสุดกับ 3 นโยบายอย่างเข้มข้น คือ การยกระดับสินค้าเกษตร และบริการมูลค่าสูง การยกระดับศักยภาพของเกษตรกร และสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง และการรับมือกับภัยธรรมชาติ ควบคู่กับมาตรการใหม่ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และเสริมแกร่งเกษตรกร เช่น จัดหาพันธุ์ดี ส่งเสริมการแปรรูปบริหารตลาด และปรับปรุงกฎหมายที่ล้าสมัย เพื่อให้เกษตรกรไทย มีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น
แต่ผมจะชดเชย ด้วยการทำงานแบบไม่มีวันหยุดครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมเชื่อว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราจะทำงานเพื่อรับใช้พี่น้องเกษตรกรนะครับด้วยความจริงใจ ด้วย การทำงานแบบเพิ่มมากขึ้น แบบไม่มีวันหยุดนะครับก็ขอกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ในส่วนกลางและอยู่ในพื้นที่ด้วยครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมกับหนุ่มเจียระในรายการเกษตรนิว 32 นะครับสำหรับช่วงนี้กับช่วงประตูสู่อาชีพ วันนี้มีอีกหนึ่งอาชีพมาฝากคุณผู้ชมด้วย หวังว่าชมแล้วจะได้แรงบันดาลใจกันนะครับ และเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเช็คอินที่นี่เลย Timethai Craft and Cafe โอ้โห บรรยากาศร่มรื่นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าอาหารอร่อยที่สำคัญจุดเช็คอิน จุดในการถ่ายภาพเยอะมากๆ แน่นอนครับว่าเรามาถึงที่แล้ว ถ้าเกิดไม่คุยกับเจ้าของร้านเอ๊ะก็จะเป็นอะไรยังไงไปอยู่นะฮะดังนั้นมาเจอเขาแล้วคุยกับเขาหน่อยกันแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือคุณเบียร์ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเบียร์
<laughs> เดี๋ยวทำไมเราช็อต feel ใส่กันล่ะพี่เบียร์ฮะ <laughs> พี่เบียร์ครับ นี่คือ Timethai Craft and Cafe
ใช่ครับ
ที่ไปที่มาของการตั้งชื่อนี้รวมถึงสถานที่ตรงนี้มันมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับชื่อตัว Timethai Craft and Cafe เนี่ยจุดเด่นเวลาเดินเข้าร้านเนี่ยจะเห็นตัวบ้านทรงไทย
อ๋อจริง
ใช่ครับตรงเนี้ยเราก็เลยปรับแล้วก็ออกแบบให้มันมี feel ที่เป็นไทยกรรม
คือต้องบอกว่าเหมือนบรรยากาศของความแบบเอ๊ะกลับไปที่บ้านเก่าๆต่างจังหวัดของเรา
ครับ
แล้วก็มีความ modern อยู่ในตัวคาเฟ่ของเราด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่ถ้าเกิดผมมาแล้ว ผมต้องทานต้องเลือกสั่งต้องเลือกซื้ออะไรดีฮะ
ถ้าเป็นในส่วนของอาหารนะครับก็จะแนะนำเป็นผัดไทยกับข้าวคลุกกะปิครับ
อืม
ใช่
คุณผู้ชมฮะพูดมาขนาดนี้แล้วอยากทานแล้วนะฮะ <laughs> แล้วนอกจากนี้แหละครับ
ใช่ ครับผม
เรื่องของอาหารการกินจะบอกว่าที่นี่เป็นแบบว่าจุดเช็คอิน แล้วก็มีความพิเศษที่ให้น้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้ามาได้ด้วย
ใช่ครับใช่ที่นี่เปิดเป็น Pet Friendly ครับ
ไม่น่าแหละคุณผู้ชมฮะใครที่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วเอ๊ะตกใจว่าทำไมที่นี่มีสุนัขเยอะจังเลย
ใช่ใช่
มีน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าก็คือใครที่หาพื้นที่เล่นให้กับน้องๆไม่ได้มาที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับไปในร้านของเรานะครับไม่ได้จำกัดว่าเราจะนำสัตว์เลี้ยงมาตรงจุดไหนได้บ้างสามารถเดินได้ทั่วบริเวณเลย
ครับ
ก็สามารถนั่งได้ทุกจุดแล้วก็สัตว์เลี้ยงจะอยู่ตรงริมน้ำก็ได้ขึ้นตรงอาคารก็ได้ครับ
เมื่อกี้พี่เบียร์พูดคำว่าริมน้ำแน่นอนว่า ที่นี่มันมีความแบบเขาเรียกว่าไงนะฮะหลากหลายสไตล์มากเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
ข้างหน้าเหมือนอยู่ในเมือง
ครับ
มาข้างหลังเหมือนไปบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
มันแบบ แบบน่าสนใจมากๆในความที่มันมีความลงตัวอยู่ในที่เดียว
ครับ ครับ
นอกจากนี้มีไฮไลท์อะไรอีกไหมพี่ที่อยากแนะนำ
ในร้านของเรานะครับนอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่แล้วเรายังมีกิจกรรมงานคราฟต์ครับ
อืม นี่แหละครับยังไงฮะ
ก็คือมีการ paint ภาพระบายสีในส่วนของเฟรมผ้าใบแล้วก็เป็นกระถางดินเผาครับ
คือใครก็สามารถมาทำได้เลย
ใช่ครับสามารถมาทำได้
เอาง่ายๆบอกว่าที่นี่ครบมากๆคือมาปุ๊บเอาให้น้องๆเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่น
ใช
ส่วน่เจ้าของเองไปนั่งเพ้นภาพไปนั่งระบาย
ใช่ครับ ใช่
อุ๊ยดีนะแล้วเวลาเปิดปิดละฮะเรามาหากันได้กี่โมง
เวลาเปิดปิดของร้านนะครับถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 1 ทุ่ม
อืม
ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มครับ
ดังนั้นนะครับผมในช่วงเวลาแบบไม่ว่าจะเป็นแบบช่วงบ่ายๆหน่อยหรือว่าแดดร่มลมตกช่วงเย็นก็แวะมาได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ ได้ครับ
มาแบบคู่มาแบบเดี่ยวมาแบบครอบครัว
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดนะครับขอแค่มาร้านเรา
ครับ ใช่ครับ
<laughs> กลัวอย่างเดียวคือไม่มานะครับพี่เบียร์ฮะอย่างนี้ฮะคนที่เคยมาแล้วอยากจะบอกอะไรเขาและใครที่ยังไม่รู้จักเราอยากจะบอกอะไรเขาฝากให้หน่อยฮะ
อยากจะฝากร้าน Timethai Craft & Cafe นะครับเพราะว่าร้านเรามีความหลากหลายในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มและกิจกรรมต่างๆมาร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัวกับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักได้เลย
อืม ครับ ทั้งบรรยากาศเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งมีความแบบร่วมสมัยแบบ
ครับ
modern
ครับ
มีความแบบบ้านๆบ้านสวนหรืออาหารการกินกาแฟ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอะไรเบเกอรี่
ครับ
นะฮะที่สำคัญก็คือใครที่มีน้องหมาน้องแมวมีสัตว์เลี้ยงอุ๊ยเวลาเราไปคาเฟ่อื่นอาจจะต้องทิ้งเขาไว้ที่บ้านที่คอนโด
ใช่ครับ
ที่นี่ไม่นะฮะพามาได้เลย
ครับผม
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมในการผ่อนคลายอยากจะ paint อยากจะวาด
ครับ
ครบจบที่นี่
ครับ
ดีจังเลยอ่ะทุกคนฮะมาที่นี่ครั้งเดียววันเดียวได้ทำทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ย้ำอีกที่หนึ่งครับชื่ออะไรและตั้งอยู่ตรงจุดไหน
Timethai Craft & Cafe นะครับตั้งอยู่ข้างซอยโรงกรองน้ำนะครับหรือว่าสามารถ search ปัก Google Map มาได้เลยครับทางร้านของเราเนี่ยสามารถนำรถเข้าได้เพราะว่าเรามีที่จอดรถแล้วก็อีกทางหนึ่งจะเป็นทางเรือครับเข้ามาทางวัดแพรกนะครับจะเป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับมีรอบเรือรับส่งตลอด
วันนี้มีไหมฮะ
วันนี้ไม่มีครับวันนี้วันจันทร์
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะตั้งใจจะมานั่งเรือนะฮะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าทีมงานบอกว่านี่มีนั่งเรือได้ด้วยนะอะไรอย่างงี้นะอ้าว
ครับ ครับ
นี่คือทั้งหมดนะครับที่เราพาทุกท่านมารู้จักมาเช็คอินแล้วก็ที่สำคัญก็คือมากินอาหารอร่อยที่นี่นั่นก็คือ Time Thai Craft and Cafe นะครับผมใครที่เคยมาแล้วแวะมาใหม่ได้หรือว่าใครที่ยังไม่มาเปิดใจให้กับที่นี่แล้วมาเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เบียร์มากๆเลยนะครับ
ทำไทยคราฟต์ แอนด์คาเฟ่ครับ ครับขอบคุณครับ
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็นประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกช.เข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
เราดูแลตลอดการทำงานของเราดูแลเอาใจใส่ทั้งผลผลิตของเรา ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชกูฏครับ ส่วนของกลุ่มเนี่ยฮะแปลงใหญ่เนี่ยทุกคนต้องมี JP นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและก็มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการครับโดยปกติมังคุดเราเนี่ยเวลาเราเก็บออกมาจากสวนเนี่ยเราก็จะแบ่งเกรดนะครับเราจะมีห่วงคัดขนาดนะฮะในการคัดเกรดของมังคุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ว่าเอาลูกที่มันใช้ไม่ได้กินไม่สามารถกินได้ตกดินแตกร้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เราต้องให้ลงต่างๆเนี่ยที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ย ต้องลงทะเบียนไว้กับสำนักงานเกษตรของจังหวัดนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการครับ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะฮะว่าของเราเนี่ยคัดสรรมาเพื่อผู้บริโภคมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเป็นมังคุดที่รับประทานได้ทุกลูกครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
นี่คือช่วงที่ 3 ของรายการเราแล้วนะครับผมกับช่วงวิถียั่งยืน ความยั่งยืนวันนี้นะครับ ผมจะพาไปติดตามการทำงานของกรมชลประทาน ด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาที่จังหวัดมุกดาหารค่ะทราบมาว่าที่นี่นะคะมีการทำนาแบบรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Smart Farm 349 ทำให้การทำนานะคะพลิกโฉมแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ผลผลิตดีขึ้นลดต้นทุนการใช้น้ำที่สำคัญลดภาวะโลกร้อนกันด้วยผลสัมฤทธิ์ของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการองอาจแสนอุบลท่านผู้อำนวยการโครงการชลประทานมุกดาหารได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าโครงการ Smart Farm 349 คืออะไรอยากให้ท่านช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ จากสภาพปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ชลประทานจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งภายใต้ความพร้อมที่เรามีอ่างเก็บน้ำนะครับ
ค่ะ
21 แห่งด้วยกันแล้วก็มีพื้นที่ชลประทานทุกอ่างนะครับรวมกันแล้วประมาณ 49,700 ไร่นะครับแต่จากในอดีตที่ผ่านมานะครับเกษตรกรเรามีการทำนาปีละ1ครั้งก็คือนาปีก็ถ้ามองแล้วก็คือยังไม่สามารถใช้โอกาสในความได้เปรียบจากการมีโครงสร้างพื้นฐานหรือมีทรัพยากรตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็เลยนำมาซึ่งแนวทางของการที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็ส่งเสริมการทำนาแบบใหม่เพื่อที่จะลดต้นทุนการใช้น้ำลดปริมาณการใช้น้ำต่อไร่ลงแล้วก็เพิ่มผลผลิตจึงเป็นที่มาของการทำแปลงต้นแบบแห่งนี้นะครับ
ค่ะแล้วสำหรับการทำนาในรูปแบบเดิมกับรูปแบบใหม่ของเราเนี่ยค่ะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะท่าน
ครับการทำนารูปแบบเดิมซึ่งเป็นวิถีเดิมของชาวนาทั่วไปก็คือการทำนาน้ำขังนะครับก็คือจะมีนาปล่อยน้ำเข้าแปลงนานะครับตั้งแต่เริ่มดำนาเลยจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับแต่ในเรื่องของการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการควบคุมน้ำในแปลงนะครับหลังจากที่ต้นข้าวยืนลำต้นได้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีการควบคุมน้ำนะครับคือให้น้ำแห้งนะครับอย่างน้อยก็2ครั้งก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องซึ่งก็จะทำให้การใช้น้ำต่อไร่เนี่ยในรอบฤดูหนึ่งน้อยลงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จากผลตรงนี้เองนะครับก็ทำให้ ข้าวนะครับมีการแตกรากแล้วก็แตกกอนะครับทำให้ผลผลิตของข้าวในต่อไร่นี่สูงขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้วจากการดำเนินการโดยแปลงต้นแบบของเราและการขยายผลในปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะสำหรับโครงการนี้เรามีการเริ่มดำเนินการมาประมาณกี่ปีแล้วคะท่าน
ครับสำหรับโครงการ ต้นแบบมุกดาสมาร์ทฟาร์ม349เราเริ่มทำเมื่อปี 266 นะครับ
ค่ะ
ก็เราเริ่มต้นตรงนี้เพื่อที่จะให้แปลงต้นแบบของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างในการที่จะสร้างกระบวนการรูปแบบของการทำนาเปียกสลับแห้งนะครับแล้วก็รวมถึงนอกจากทำนาเปียกสลับแห้งแล้วเนี่ยเรายังมีพืชเศรษฐกิจต่างๆที่เราจะค้นหาเพื่อให้เป็นตัวที่คาดว่าจะไปขยายผลในพื้นที่ 49,000 ไร่ของเรานะครับก็เลยมีการดำเนินการตรงนี้แหละนะครับภายใต้แนวทางการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยนะครับใน
ค่ะ
part ของแปลงต้นแบบก็คือ prototype คือตรงนี้เนี่ยเราจะบูรณาการจากหน่วยงานในกระทรวงเกษตรทั้งหมดมาร่วมกันตรงนี้เพื่อสร้างความสำเร็จเชิงประจักษ์ก่อนที่จะเป็นต้นแบบขยายผลออกไป
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านไม่รู้จักโครงการนี้เลยทางโครงการชลประทานมุกดาหารเองก็เลยต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนใช่ไหมคะท่าน
ครับ
ให้เห็นว่ามีผลสัมฤทธิ์จริงๆแล้วก็ทำให้เพิ่มในส่วนของปริมาณผลผลิตได้จริงด้วยที่สำคัญเห็นว่าแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับปัญหาความท้าทายก็คือการที่จะปรับเปลี่ยนวิถีการทำนาของเกษตรกรก็คือจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนทัศนคติ
ค่ะ
การที่เราประชาสัมพันธ์อย่างเดียวไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ทำให้เห็นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะสามารถสัมผัสได้นะครับสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นครับการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยก็คือในเรื่องของความสำคัญก็คือลดปริมาณการใช้น้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่มผลผลิตแล้วก็จากรูปแบบวิธีการนี้ก็ยังสามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนนะครับก็จะสามารถในอนาคตก็คือเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิตในนาข้าวได้ด้วย
อืม ค่ะแบบนี้เรามีการนำเอาเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์อะไรที่ใช้สำหรับวิธีการของโครงการเราโดยเฉพาะไหมคะท่าน
ครับเบื้องต้นนั้นการใช้เทคโนโลยีมาช่วยเหลือของการทำเกษตรเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับแต่ใน part นี้เบื้องต้นเนี่ยเราเน้นไปที่กระบวนการทำนาเปียกสลับแห้งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆก็มีเข้ามาช่วยนะครับอย่างในเรื่องของการวัดระดับน้ำด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็เรื่องของการปรับรูปแปลงนะครับ
ค่ะ อืม
land leveling เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราใช้เครื่องจักรรวมถึงในเรื่องของการเกี่ยวข้าวการดำนาก็มีภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมก็คืออย่างของคูโบต้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเครื่องจักรเครื่องมือที่เป็นพื้นฐานนะครับ
อืม
เรายังไม่ได้ใช้เทคโนโลยีล้ำมากเนื่องจากเกษตรกรเราเป็นเกษตรกรสูงวัยก็ค่อยๆเป็นขั้นตอนไปครับ
ค่ะ อืมมีการมาสนับสนุนในส่วนของเครื่องมือใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วนอกเหนือจากเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยค่ะเรามีการนำเอาตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นในระยะ2ปีที่เราทำงานมาอย่างไรบ้างคะ
ผลสำเร็จของโครงการเป้าหมายปลายทางก็คือเรื่องของผลิตภาพการใช้น้ำคือผลิตภาพการใช้น้ำก็จะ มองไปถึงเรื่องของการลดปริมาณการใช้น้ำให้น้อยลงลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตซึ่งจาก2ส่วนนี้เองก็จะทำให้อัตราการใช้น้ำ1ลูกบาศก์เมตรนี่สามารถที่จะสร้างรายได้สูงขึ้นนะครับต่อน้ำ1 คิวก็คือเป็นภาพรวมก็คือผลิตภาพการใช้น้ำที่สูงขึ้น
อืม ค่ะ แบบนี้เรามีการพิจารณาเป็นรายปีไหมคะท่านอย่างเช่นปริมาณฝนหรือตัวปัจจัยต่างๆมีผลต่อโครงการเราไหมคะ
ใช่ครับเนื่องจากการทำนาเปียกสลับแห้งเราจะมุ่งเน้นไปที่ฤดูแล้งก็คือนาปรังเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการที่จะทำนาปรังได้นั้นก็จะขึ้นกับปริมาณน้ำต้นทุนในแต่ละปีซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายเพราะว่ามีความผันผวนค่อนข้างเยอะแต่ในที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยมุกดาหารเราฝนค่อนข้างดีมีปริมาณน้ำต้นทุนเพียงพอที่จะดำเนินการได้อย่างน้อย
ค่ะ อืม
50% ของพื้นที่ทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วแบบนี้เรามีการวางแผนรองรับไหมคะว่าถ้าเกิดมีฝนไม่ได้ตกต้องตามที่เราประเมินเอาไว้เราจะมีแผนสำหรับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในเรื่องของการจัดสรรน้ำบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนี่เราก็จะมีเรื่องของการวางแผนอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อสิ้นฤดูฝนเราจะประเมินว่าน้ำที่นี่มีอยู่เนี่ยเราจะสามารถใช้กิจกรรมรองรับได้ขนาดไหนนะครับเรื่องของอุปโภคบริโภคเรื่องของระบบนิเวศการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวางแผนการเพาะปลูกตามปริมาณน้ำต้นทุนในปีนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็จะมากน้อยก็ยังมีพื้นที่มากเพียงพอให้ส่งเสริมได้อยู่
ค่ะ ค่ะแบบนี้ท่านมองเรื่องของการช่วยให้ชาวนามีความยั่งยืนในการทำนามากขึ้นยังไงบ้างคะ
รูปแบบการทำนาแบบเดิมซึ่งอยู่กับเกษตรกรไทยชาวนาไทยมานานมากก็คือนาน้ำขังปกติ
ค่ะ
การทำนาเปียกสลับแห้งก็ถือว่าเป็นการปรับโฉมใหม่นะครับถือว่าเป็นค่อนข้างประณีตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละถ้าเกษตรกรสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการและเข้าใจรวมถึงเห็นผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะสามารถเปลี่ยนทัศนคติเขาเพราะฉะนั้นก็จะสามารถพลิกโฉมการทำนาที่เดิมทีมีผลผลิตที่ต่ำกลายเป็นผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้ชาวนาได้อย่างดีขึ้นครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้ในอนาคตล่ะคะท่านเรามีการคิดว่าจะต้องมีการพัฒนาในส่วนไหนเพื่อให้โครงการ Smart Farm 349 ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นบ้างคะ
โครงการต้นแบบมุกดาสมาร์ทฟาร์ม349ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
ค่ะ
นะครับที่จะเป็นสะพานเชื่อมไปหาเกษตรกรในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจถ้าเกิดสมมติว่าเกษตรกรเห็นผลเชิงประจักษ์แล้วเนี่ยจากการขยายผลไปเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นว่ามันดำเนินการแล้วได้ผลจริงผมเชื่อว่าจากนี้ไปก็จะค่อยๆขยายพื้นที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือสิ่งที่ท้าทายก็คือเรื่องของการก้าวข้ามความคิดของเกษตรกรนะครับรวมถึงวิถีต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้เรื่องของ GDP ล่ะคะท่านคิดว่าจะมีการเชื่อมโยงไปถึง GDP ของจังหวัดมุกดาหารยังไงได้บ้างคะ
ครับในเรื่องของหากเราสามารถที่จะขยายผลในพื้นที่ชลประทานจังหวัดมุกดาหารนี่ได้มากเพียงพออย่างเช่นสมมุติว่าได้สัก 30% ของพื้นที่ทั้งหมดคือประมาณ 15,000 ไร่เนี่ย
ค่ะ
คาดว่าจะส่งผลให้รายได้จากการทำนานะครับอาจจะเป็นเรื่องของมิติการส่งออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะไปส่งผลต่อรายได้ของจังหวัดอย่างน้อยๆนี่ที่เราประเมินไว้ก็ประมาณ 3%
ค่
ซึ่งคาดว่าในอนาคตอาจจะต้องมีกลไกของภาครัฐเข้ามาช่วยส่งเสริมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ทางชลประทานเราเองก็ไม่ได้ขับเคลื่อนหน่วยงานเดียวเรามีหน่วยงานในกระทรวงเกษตรเข้ามาช่วยในการบูรณาการในมิติทั้งเรื่องของพืชไร่พืชสวนในเรื่องขององค์ความรู้ของการทำนาเปียกสลับแห้ง
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้มีความยั่งยืนที่จะขับเคลื่อนไปในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ค่ะสุดท้ายนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็ทางโครงการชลประทานมุกดาหารเรานะครับก็มีภารกิจสำคัญในเรื่องของการพัฒนาเพิ่มปริมาณน้ำนะครับแล้วก็บริหารจัดการน้ำบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นภารกิจหลักของเรานอกเหนือจากนั้นในเรื่องของการสร้างความอยู่ดีกินดีของเกษตรกรก็เป็นสิ่งที่ทางโครงการชลประทานให้ความสำคัญภายใต้โครงสร้างพื้นฐานที่เรามีอยู่นะครับเราพยายามที่จะให้เกษตรกรใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่เปลี่ยนผ่านจากรูปแบบเดิมไปรูปแบบใหม่อาจจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็ทำความเข้าใจแต่ขอให้เกษตรกรหรือพี่น้องกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ของเรานะครับให้ความร่วมมือแล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมๆกับเรากับเชื่อมั่นว่าเป้าหมายปลายทางก็จะสามารถที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะเรียกได้ว่ามุกดาหารสมาร์ทฟาร์ม349นะคะถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีผลสัมฤทธิ์มาอย่างต่อเนื่องและเชื่อว่าจะมีการพัฒนาเพื่อให้ชาวนานะคะได้มีการทำนาที่เปลี่ยนจากแบบเดิมนะคะมาเป็นรูปแบบใหม่ที่สามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและที่สำคัญช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.องอาจเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครบถ้วนไหมครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะครับ แต่บอกเลยว่าวันนี้ผมถูกใจสถานที่ถ่ายทำมากๆ และก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับ Timethai Craft and Cafe สำหรับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศดีๆ มีความร่มรื่น มีความทันสมัย มีความร่วมสมัย และที่สำคัญก็คือว่ามีความโมเดิร์นอยู่ในตัวมาที่นี่ มากดไลค์มาเช็คอิน และมาทานอาหารอร่อยๆด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบรายการพวกเรานะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ล็อกวันเวลาไว้ได้เลย ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 กับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ